ดูกันเลยนะครับมาล้างให้ดูกันเลยนะครับว่าล้างออกจริงหรือเปล่านะครับนี่เลยครับเทใส่ภาชนะพลาสติกครับแล้วก็จุ่มให้ดูกันเลยครับที่น้ํามันคุณนุนี่คือว่าผมเมาล้างไว้หลายรอบแล้วนะครับน้ํายาก็เลยออกสีคุณนๆนนะครับนี่ครับเห็นความแตกต่างไหมครับอีกด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งดำไปเลยครับง่ายๆครับ แค่จุ่มครับไม่ต้องขัดไม่ต้องถูครับนี่ครับเท้ามันได้เลนใหม่ไปเลยครับเป็นไงครับถ้าอยากจะให้เงาอีกเราไปจุ่มน้ำเปล่าล้างก่อนนะครับแล้วเราก็เอาผ้าขัดเงามาเช็ดรอบครับวิ่งวับไปเลยครับสวยงามเหมือนได้เลนใหม่ไปเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับวันนี้มีลูกค้าเอาเลดมาให้ล้างนะครับแล้วอยากให้เราถ่ายบีฟอร์อัปเตอร์ให้ดูครับก่อนล้างหลังล้างเป็นยังไงครับผมเลยได้โอกาสทำคลิปวิดีโอรีวิวน้ำยาห้าวิให้ดูกันเลยนะครับมาล้างให้ดูกันเลยนะครับว่าล้างออกจริงหรือเปล่านะครับนี่เลยครับเทใส่ภาชนะพลาสติกครับแล้วก็จุ่มให้ดูกันเลยครับ ที่น้ำมันคุณนุนี่คือว่าผมเมาล้างไว้หลายรอบแล้วนะครับน้ำยาก็เลยออกสีคุณนๆนะครับนี่ครับเห็นความแตกต่างไหมครับอีกด้านหนึ่งขาวอีกด้านหนึ่งดำไปเลยครับง่ายๆครับแค่จุ่มครับไม่ต้องขัดไม่ต้องถูครับนี่ครับขาวมันได้เลดใหม่ไปเลยครับเป็นไงครับ ถ้าอยากจะให้เงาอีกเราไปจุ่มน้ำเปล่าล้างก่อนนะครับแล้วเราก็เอาผ้าขัดเงามาเช็ดรอบครับวิง่งวับไปเลยครับสวยงามเหมือนได้เลนใหม่ไปเลยครับพี่ขอบคุณมากครับ Stand out, fall to the wall in the basement, partying. Doesn't matter what bar we in or what car we in. Be red on the ones and tools. Now I know just what to do. Start going bug wild, cutting up the rug in the middle of the music. น้ำยาห้าวิให้ดูกันเลยนะครับมาล้างให้ดูกันเลยนะครับว่าล้างออกจริงหรือเปล่านะครับนี่เลยครับเทใส่ภาชนะพลาสติกครับแล้วก็จุ่มให้ดูกันเลยครับที่น้ํามันคุ้นๆนี่คือว่าผมเมาล้างไว้หลายรอบแล้วนะครับน้ํายาก็เลยออกสีคุ้นๆนะครับนี่ครับเห็นความแตกต่างไหมครับอีกด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งดาไปเลยครับ ง่ายๆครับแค่จุ่มครับไม่ต้องขัดไม่ต้องถูครับนี่ครับ